อไอเสียและตัว body ตัวถังรถนะครับที่ได้กล่าวไว้ตอนแรกคือ ข้ออ่อน ก็มีข้ออ่อนแล้วนี่มันก็ช่วยลดได้ไหมแนบชิดสนิทกันได้ต้องเป็นปะเก็นครับ นี่ปะเก็นตรงหน้าผมนี่ปะเก็นมีรูปหลากหลายรูปหลายแบบหลากหลายแบบ ต่อมาครับจุดยึดหลังจากที่เรามีท่อมีลูกยางใช่ไหมที่อยู่กับตัวรถแล้วเรามีปะเก็นนะครับแล้วนอกจากว่าการใช้ปะเก็นเนี่ยมันก็ต้องมีหน้าแปลนครับ Nitto Header Turbo เราเนี่ยได้สรรสร้างเขาเรียกว่าสิ่งเกี่ยวกับท่อไอเสียหรือว่าการคายไอเสียมาแบบสมบูรณ์แบบทุกอย่าง everything jingle bell ครับในเมื่อเรามีหน้าแปลนแล้วเรามีตัวพวกนี้แล้วใช่ไหมเราก็ต้องมีหน้าแปลนด้วยคราวนี้หน้าแปลนเรามีผลิตออกมาครับสำเร็จรูปให้กับลูกค้าเลยลูกค้าบางท่านไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งเสียเวลาตัดให้มันเสียเวลาครับตัดใหม่เสียเวลาเปลืองต้นทุนก็สูง ตัวนี้ครับ หน้าแปลนมีทั้งหน้าแปลนปั๊มนะครับหน้าแปลนตัด หน้าแปลนทุกบาทเลยแบบทั้งเครื่องเนี่ยรถ6ล้อนะรถ6ล้อรถ10ล้อ เป็นหน้าแปลนหลังเทอร์โบอย่างเงี้ยก็จะมีรูเทอร์โบรู wastegate นะครับออกมาเป็นหน้าแปลนเหล็กเป็นหน้าแปลนเหล็กเป็นหน้าแปลนเหล็กชุบ อะไรอย่างงี้ก็จะมีหมดครับดังนั้นทางตัวแทนจำหน่ายสามารถที่จะจับตัวหน้าแปลนพวกนี้ ไป ประกบกับปะเก็นแล้วก็ลูกยางแล้วก็ท่อไอเสียได้จากสินค้าจาก Nitto Header Turbo ครับมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบและขนาดไซส์ติดตามได้ครับแล้วก็สามารถสอบถาม รถที่ไปยังตัวแทนท่านได้เช่นเดียวกันครับ ท่านผู้ชมครับรถยนต์เทอร์โบ หรือว่าจุดเชื่อมต่อที่ต้องใช้ท่อยาง ในการที่เป็นจุดเชื่อม ทาง Nitto Header Turbo ครับเราก็ได้มองเห็นแล้วว่ามันควรต้องผลิต ตัวสินค้าที่มา support การใช้งานของลูกค้าและตัวแทนจำหน่ายนะครับเราจึงได้ทำตัว ท่อยางพวกนี้นะครับท่อยางพวกนี้ ทำเป็นทั้งท่อตรงขนาดทุกนิ้วเลย2นิ้ว2นิ้วครึ่ง3นิ้ว4นิ้ว รวมถึงข้องอ90ก็มี และที่สำคัญความแข็งแรงและความคงทนของเขาความยืดหยุ่นของเขาเนี่ยตรงนี้ข้างในใช้ผ้าใบถึง4ชั้นนะครับซึ่งสามารถรับแรง boost และแรงปอน ของอัตราอัดของเทอร์โบแรงอัดของเทอร์โบได้ ดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมสามารถที่จะใช้งานมันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยทีเดียวเชียวและนี่ก็คืออีกวัตถุดิบหนึ่งในการที่จะประกอบให้รถหนึ่งคันเกิดความ performance หรือความแข็งแรง สมบูรณ์ แล้วไม่ไปกินข้าวแกงลิงกลางทางนี่แหละครับท่อยาง Nitto Header Turbo ครับ